ทางวัดบัวหลวงวัดเจริญพุทธมนต์ เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา รับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ วันอาทิตย์ที่ 9 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาทำบุญตักบาตร เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา วัด 9 พระอาจารย์รัฐทวีการวิหารโบราณ ช่วงชีวิตเราเรื่องทั้งปวง ธรรมขันเดียวดิน ไม่สูญสิ้นตามเป็นธรรม
กายเสียชาโต
และทั้งยังรับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน
สา 41 อันปัญญาสุ
ต่อจากนี้ไปเป็นเวลาประมาณ 43 นาที ขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะครูบาอาจารย์ช่วงที่สอง ท่านจะได้รับฟังพระธรรมเทศนา ของพระอาจารย์จวนกุลเจโต วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือวัดโพธิ์ทอง อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ มีชื่อกัณฑ์เทศน์ว่าสิ่งทั้งปวงเกิดแต่เหตุดับเพราะเหตุ ขอเชิญรับฟังครับ
นั่งภาวนา หลับตา กำหนดจิต ให้สงบ ให้ตัดอารมณ์ทั้งหมด